ไลฟ์ยังวะ โอเคขึ้นแล้วก็ สวัสดี นักลงทุนทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยที่ ติดตามกันมาตลอด หายหน้าหายตากันไปนานครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย ก็ ต้องหยุดกันไปพักหนึ่งเพื่อ ทบทวนอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น ในช่วงชีวิตที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ย้อนกลับไปดูตัวเองนะครับแล้วก็ ถามตัวเองอยู่เสมอว่าไอ้สิ่งที่ทำมานั้น ได้ ดำเนินตามในสิ่งที่ถูกต้องไหมเราพอเพียงไหมเราเข้าใจชีวิตของเราดีมากน้อยแค่ไหน ผมก็ได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งว่าผมก็คงทำไม่ได้ถึงขนาด 100% แต่ค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่ผมทำนั้น ไม่ได้เบียดเบียนใครนะครับแล้วก็ไม่ได้เอารัดเอาเปรียบใครอยู่บนเส้นทางที่ผมได้เลือกเดินแล้วฉะนั้น ผมไม่เสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา แต่ณตอนนี้นะครับนักจากนี้ที่จะไปต่อเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าในแต่ละคนหรือแต่ละท่านเนี่ย มีวิธีการดำเนินการอย่างไรนะครับ ทักทายกันนิดนึงช่วงนี้เป็นช่วงประมาณบ่ายสามแล้วตลาดเปิดแล้วนะครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยสวัสดีคุณอธิวัฒน์สวัสดีคุณชิน แล้วก็สวัสดีคุณโชติวัฒน์ด้วยนะครับที่เข้ามารายงานตัวไลฟ์ให้ทุกคนเลย ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ EP นี้เป็น EP 9 แล้วนะครับแล้วผมก็ตั้งหัวข้อไว้ว่า ต้องเลือกให้ออกระหว่าง ทรัพย์สิน หรือหนี้สิน คือถ้าเกิดเราดูไม่ออกขึ้นมาเนี่ย ความบรรลัยจะเกิดขึ้นกับชีวิตเลยนะครับเพราะหลายๆ ครั้งเนี่ยเราเลือกที่จะจ่ายเงินเพื่อซื้ออะไรบางอย่างไปแต่เรามักจะให้เหตุผลกับตัวเองว่าสิ่งนั้นเนี่ย มันมีคุณค่ามันมีความคุ้มค่าและมันมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดในการดำเนินชีวิตหรือในการดำเนินงานของเรา ซึ่งในบางครั้งเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของการ พูดเองเออเองเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดถามตามความเป็นจริงแล้วเฮ้ย เราอาจจะมาสะดุดคำว่าพอก็ได้ ว่ามันอยู่ที่ตรงไหน ผมยกตัวอย่างบางคนเนี่ยต้องการบ้าน ต้องการรถยนต์ต้องการ มือถือดีๆสักเครื่องหนึ่งหรืออุปกรณ์อย่าง iPad สักตัวหนึ่ง เมื่อรอบที่ผ่านมานะครับอันนี้เล่าให้ฟังโดยส่วนตัวนะครับ ผมซื้อ iPad Pro 9.7 Wi-Fi ขนาด 128 GB มา ซึ่งต้องบอกว่า สวัสดีครับคุณสวนผักปลอดสาร ที่ผ่านมาต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยตั้งใจนะครับว่าจะเอามาทำการสอนโดยซื้อ A Pen แล้วก็ and Apple มาด้วย ซึ่งมันรวมกันเป็น Apple Pen ซึ่งไอตัวเนี้ยเวลาซื้อมาแล้วนะครับเอาจริงเขียนลายมือเนี่ยไก่เขี่ยมากแล้วก็ลักษณะของการสอนจริงๆผมลองดูแล้วคือมันไม่จำเป็นก็ได้นี่หว่า แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าเสียดายตังค์ขึ้นมาอย่างจับใจเลยนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เดิมก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ ก็กำลังคิดอยู่ครับพิจารณาอยู่ว่าจะขายออกไปเพราะตอนนี้แฟนผมเนี่ยมี iPad 2 mini นะครับ iPad mini 2 ซึ่งมันก็สามารถใช้งานได้ มันกลายเป็นว่า iPad Pro 9.7 เกินความจำเป็น ผมก็อยากจะขายมันทิ้งแหละครับเพราะว่างานที่ต้องการระดับ Advanced ขนาดนั้นถ้าตัดต่องานจริงๆผมว่า iMac เครื่องที่บ้านก็ได้แล้วทุกวันนี้ก็ไม่ได้ออกจากบ้านไปไหน ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าไอ้ตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ย มันมาด้วยอารมณ์หรือเหตุผลมากกว่ากันฉะนั้น วันนี้เลยต้องกลับมาพูดนะครับใน EP 9 ว่า อย่าพยายามหาเหตุผลเพื่อมาช่วยเหลือตัวเองหรือหาเหตุผลมาตอบรับความต้องการของตัวเองเพราะแค่อยากได้ คืออยากได้กับเพราะซื้อเพื่อเหตุผลในการใช้งาน มันคนละเรื่องกันต้องดูความเป็นจริงนิดนึง ว่าเราขาดแล้วเติมเต็มมันเข้ามาเนี่ยมันจะสามารถช่วยเพิ่มพลังเพิ่มความเร็วเกิดประสิทธิภาพและได้ดอกได้ผลจากการทำงานมากน้อยแค่ไหน ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็ใครหลายๆคนมักจะ หาคำตอบที่เข้าข้างตัวเองเสมอๆผมก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ทำแบบนั้น หลังจากนี้ จะไม่มีแบบนั้นอีกแล้ว ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะว่าชีวิตหลังแต่งงานมันก็เปลี่ยนอะไรหลายอย่างไปนะครับเพราะว่ามีเพื่อนคู่คิดเข้ามาในชีวิตมากขึ้น เริ่มรู้สึกว่าอันนี้ก็สิ้นเปลืองอันนั้นก็สิ้นเปลืองมันไม่เหมือนกับการใช้ชีวิตคนเดียวด้วยซ้ำไป ที่บางครั้งเนี่ยตัดสินใจคนเดียวมันก็ พูดเองเออเองได้ทั้งหมดนะครับฉะนั้นในเรื่องของทรัพย์สินและหนี้สินจึงต้องแบ่งตามลักษณะของการใช้งานเป็นหลักผมยกตัวอย่างเช่นถ้า เราตั้งใจแล้วว่าเราจะขับวินรถตู้ฉะนั้นการลงทุนในรถตู้1คันก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีก็ได้เพราะสุดท้ายมันก็คือสินทรัพย์เพื่อสร้าง กำไรและสร้างดอกผลให้กับเราในอนาคต ส่วนถ้าคุณซื้อรถตู้ที่มีราคาแพงมากๆเวอร์ๆหรือต้องการฟังก์ชันปิดเปิดประตูอัตโนมัติหรือมีเครื่องเสียงดังๆมันก็อาจจะดูเกินความเป็นจริง หรือถ้าเกิดมีความจำเป็นต้องซื้อบ้านเอาความเป็นจริงในการซื้อบ้าน เอาความเป็นจริงในการซื้อบ้าน <laughs> อ่านประโยคนี้เงินเราเริ่มเป็นเงินของภรรยา <laughs> รู้สึก สะดุดขึ้นมาทันที ขอบคุณครับคุณอธิวัฒน์ที่ช่วยเตือนสติ ก็ประมาณนั้นนะครับฉะนั้นเอาแต่พอดี นะครับ การที่เราเบียดเบียนตัวเองนั่นก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเหมือนกันควรจะดูความเหมาะสมของเงินในกระเป๋าด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นภาระต่อไปในอนาคตแล้วก็เกิดการเบียดเบียนตัวเราเองในอนาคตขึ้นมาซึ่งนั่นก็จะส่งภาระให้กับเราที่จะต้องไปขอเงินคนอื่นไปหยิบยืมเพื่อลดความ เพื่อลดเกียรติของตัวเอง อย่าไปหยิบยืมใครเพื่อให้เขาได้ดูถูกเราเลยครับ มันโอเคนะครับสำหรับการขอความช่วยเหลือแต่ถ้าเกิดมันมากครั้งหรือบ่อยครั้งขึ้นไปเนี่ยมันรู้สึกว่า คนอื่นเขาอาจจะมองเราในทางที่เอ้ยทำไมคุณไม่รู้จักบริหารเงินตัวเอง ทำไมไม่รู้จักโตเป็นผู้ใหญ่สักทีมันก็จะก่อเกิดปัญหาตามๆมาอีก วันนี้สิ่งที่ผมอยากให้ดูก็คือเป็นวันที่ผมเริ่มโอนเงิน จะเรียกว่าโอนเงินไม่ได้นะครับคือโอนหุ้นแล้วกัน คือผมกับทางพ่อตาผมเนี่ยฮะ ก็ มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสินทรัพย์หรือเงินสินสอดบางส่วนนะครับที่ ผมเนี่ยมองว่าหุ้น เป็นสินทรัพย์ ผมก็เชื่อว่าทุกคนมองว่าหุ้นเป็นสินทรัพย์เหมือนกันถูกต้องไหมครับ แต่ว่าสินทรัพย์ของที่เราเรียกว่าหุ้นเนี่ยลักษณะหน้าตาของมันก็เปลี่ยนแปลงไป ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณลงทุนในหุ้นอย่าง BDMS หรือ CPO มันก็จะเป็นสินทรัพย์ที่เพิ่มมูลค่าในอนาคตยาวๆแต่สิ่งหนึ่งที่ผม รู้สึกว่าผมอยากวางแผนเงินส่วนนี้เพื่อ ให้เกิดดอกเกิดผลในระหว่าง3เดือน6เดือนหรือ1ปีแบบ เห็นเงินแบบชัดๆมันก็ต้องเป็นหุ้นที่อยู่ในลักษณะของเงินปันผล ฉะนั้น ก่อนที่จะเกิดงานแต่งงานขึ้นในวันที่8ตุลาคมที่ผ่านมานะครับผมก็เฝ้าหาจังหวะในการลงทุนเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ที่จะเป็นในรูปแบบของเงินลงทุนเพื่อสร้างดอกผลในอนาคตให้กับทางฝ่ายของ พ่อตาแม่ยาย ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ทำการโอนหุ้นแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาแชร์วิธีการโอนหรือรูปแบบของสินทรัพย์นี้ให้ดูว่าในระหว่างก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นและระหว่างที่ผมโอนไปแล้วเกิดอะไรขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เช็คนะครับว่าการโอนนั้นสำเร็จลุล่วงได้ดีไหมสวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับสวัสดีคุณหมูสวัสดีพี่อัสดาครับผมขอจองลูกสาวพี่นะจริงๆก่อนจองลูกสาวพี่ผมไปจองลูกสาวคนอื่นมาแล้วนะให้กับชินจัง ให้ชินจังได้มีตัวเลือกบ้างแค่นั้นเองนะ ก็ผมอยากให้ดูภาพนี้นะครับ เป็นภาพ นี่ นะครับ ทุกท่านจะเห็นบนหน้าจอแล้วนะครับที่เป็น ให้มันใหญ่นิดนึง บนหน้าจอนี้เป็นหุ้น2ตัวนะครับที่ผมเพิ่งโอนไปวันนี้แล้วก็เป็นพอร์ตที่อยู่ของ KT Simico นะครับ น้องโบรกเกอร์ที่ KT Simico ก็คือน้องเป้กับน้องนัทนะครับนัทก็เป็นโบรกเกอร์อยู่ KT Simico เนี่ยใครสนใจก็ลองติดต่ออยู่ในทาง Facebook นี่แหละ นะครับ น้องเป้เนี่ยทำงานเร็วมากนะครับแล้วก็มันมีค่าโอนหุ้นอยู่ที่100 บาทก็ น่ารักครับก็ใช้เงินส่วนกลางของทาง marketing เองเนี่ยเป็นคนโอนให้ก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท ก็เป็นอะไรที่น่าภูมิใจนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องเป้กับน้องนัทมาณโอกาสนี้ด้วย ลักษณะของการโอนหุ้นนะครับก็เป็นลักษณะที่ว่าเราก็ต้องเขียนข้อมูลนะครับแล้วก็เซ็นลายเซ็นให้เหมือนด้วยนะ เหมือนกับที่เราเคยเซ็นไว้ซึ่งผมโดนให้เซ็น2รอบเพราะว่าครั้งแรกผมเขียนดูดีไปหน่อย ครั้งที่2เขียนให้หวัดอีกนิดนึงเพื่อไปเปรียบเทียบกับลายเซ็นเก่าแล้วมันใช้ได้ก็ผ่าน ก็เป็นเงื่อนไขที่มีความเข้มข้นมากขึ้นหลังจากมีคดีเสี่ยชูวงจำได้ไหม นั่นแหละก็เลยทำให้ทุกคน ต้องใช้มาตรการที่รัดกุมมากขึ้น อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับที่ผมโอนเข้าไป <laughs> อยากบอกเป็นหุ้นก็ได้ ครับคราวนี้ก่อนหน้าโอนเนี่ยท่านจะเห็นว่าในหน้าจอเนี่ยมันจะมีอยู่2ตัวเห็นไหมมันจะเป็นJazz IF กับ TMT หลังจากที่ผม โอนไปแล้วเนี่ย นะครับหุ้นที่โอนไปก็จะเป็นศูนย์แบบนี้แหละ on hand หรือ sellable ไม่มีแล้วนะครับก็คือเหลือแค่ เป็นต้นทุนต้นๆก็คือพรุ่งนี้เดี๋ยวมันก็จะหายไปจากพอร์ตผมเลยแล้วก็จะไปโผล่อีกพอร์ตหนึ่งซึ่งเป็นพอร์ตที่โอนหุ้นให้กับทางฝ่ายพ่อตาผมนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมทำเตรียมไว้นะครับก็อยากให้ดูแบบนี้ฮะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ลักษณะของตัวพอร์ตที่ให้ท่านดูเนี่ยมันก็จะมี Jazz IF กับ TMT ที่ผมพูดถึงหนี้สินกับสินทรัพย์เพราะผมอยากให้ท่าน เข้าใจว่าอะไรคืออะไร สมมุติว่าคุณจะกู้เงินส่วนหนึ่งในอนาคตเพื่อมาซื้อหุ้น ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่แปลกอะไรนะถ้าคุณรู้ว่าในสิ่งที่คุณกู้มา ดอกเบี้ยเท่าไหร่แล้วคุณเอามาสร้างผลตอบแทนได้เท่าไหร่อันนั้นคือข้อได้เปรียบของคนที่มีเครดิต ฉะนั้นการมีเครดิตจึงเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วการเลือกใช้เครดิตให้ถูกต้องกับช่วงเวลาของโอกาสก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องเหมือนกัน ยกตัวอย่าง หุ้น JASIF กับ TMT ไม่ใช่เงินสดทั้งหมดที่ผมเอามาซื้อนะครับแต่เป็นการสร้างหนี้สินขึ้นมา แต่ผมมองแล้วว่า เงินที่ผม กู้มานะครับด้วยดอกเบี้ยประมาณเท่านี้บาทแล้วมาสร้างสินทรัพย์ได้กำไรประมาณเท่านี้บาทถือว่าเป็นการซื้อสินทรัพย์ไม่ใช่การเพิ่มหนี้สิน ฉะนั้นบางคนเลือกที่จะกู้เงินมาเพื่อซื้อบ้าน กู้เงินมาเพื่อซื้อรถ กู้เงินมาเพื่อซื้อ iPad iPro iPad Pro หรือ iPhone 7 นั่นอาจจะเป็นภาระหรือการสร้าง หนี้สินไม่ใช่การสร้างสินทรัพย์โอเค ถ้าเกิดคุณซื้อ iPhone 7 เพราะคุณต้องการเอามาสร้างมูลค่าจาก เครื่องนั้น นั่นเป็นเหตุผลที่ดีนะครับ แต่อย่างที่ผมเคยบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยมักจะหาเหตุผลให้ตัวเองเป็นหลัก ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นเหมือนกัน ก็ ท่านจะเห็นว่ามีหุ้นอยู่ 2 ตัวคือ JASIF กับ TMT ที่ทุน 8.89 กับทุน 10.72 บาท ซึ่ง 2 ตัวนี้ถ้าดูจากตามรูปจะเห็นว่าราคามันไป 12 บาททั้งคู่แล้วนะครับ มีทั้งส่วนต่างราคา แล้วก็มีทั้งดอกเบี้ยที่เป็นเงินปันผลด้วย โดยที่เงินปันผลที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็จะเกิดขึ้นในช่วงพฤศจิกายนที่จะถึงนี้แหละครับ ซึ่งในช่วงพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ก็เป็นช่วงที่ ประกาศงบไตรมาส 3 พอดี ซึ่งพอประกาศงบไตรมาส 3 เนี่ยเป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์หรือ Infrastructure ของ JASIF เนี่ยก็จะประกาศปันผลครับที่ประมาณสัก 0.22 บาทต่อหุ้น เงินปันผลก็จะประมาณ 5,000 บาท ปีหนึ่งก็จะประมาณสัก 20,000 ท่านจะเห็นแล้วว่า คือถ้าเป็นเงินเปล่าๆมันจะไม่ได้อะไรนะครับ แต่ถ้าคุณรู้จักในการสร้างสินทรัพย์เพื่อเพิ่มผลตอบแทนแล้วเรารู้จักว่าเอ้ยเราคุมความเสี่ยงได้ไหมเรารู้จักว่าเราสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างไรและรู้จักมันมากพอการลงทุนในหุ้น ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลย ทุกคนปลื้มครับถ้ามันกำไร แต่ทุกคนจะรู้สึกแย่ถ้ามันขาดทุน ฉะนั้น ลักษณะของการเลือกสินทรัพย์ที่ดีจึงเป็นทางเลือก ที่คุณจะต้องพิจารณาและวิเคราะห์ก่อนนะครับว่ามันสามารถสร้างมูลค่าในอนาคตได้ไหมผมมีลูกศิษย์คนหนึ่งครับ เขาชอบเทรดตัว แบงค์ คือแบงค์10แบงค์20แบงค์100อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ใช้วิธีการดูว่าค่าความนิยมของมันอยู่ที่ตัวเลขเรียงตัวเลขลงท้ายตัวเลขขึ้นต้นแล้วก็ปีพ.ศ.รวมถึงรายละเอียด detail ต่างๆที่อยู่ในแบงก์ก็มีตลาดกลางในการซื้อขาย ผมก็ได้คุยได้เจอแล้วก็ได้มาแบงก์หนึ่ง นะครับก็ต้องขอขอบคุณลูกศิษย์ท่านนั้นด้วย ตอนนี้ก็ ผมวันก่อนผมไปตลาดบางน้ำผึ้ง แบงก์กลายเป็นสินทรัพย์ไปแล้วครับผมเห็นแบงก์20ขายกันอยู่180มีเหรียญ10บางเหรียญที่หายากก็ขายกันอยู่หลัก200บางอันมีเป็นชุดเขาบอกราคาเป็นแสนก็มีนั่นก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์หนึ่ง ที่เกิดขึ้นเหมือนกันแต่ต้องดูให้ดีครับว่าสินทรัพย์นั้น มีความนิยมที่เกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวหรือมันจะสามารถสร้างผลตอบแทนให้คุณได้เรื่อยๆและตลอดไปในอนาคต เป็นสิ่งที่ผมอยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังในวันนี้สำหรับการเลือกระหว่างสินทรัพย์และหนี้สินดูให้ดีครับการกู้หนี้สินมาซื้อสินทรัพย์ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แต่ต้องรู้ว่าการซื้อสินทรัพย์มานั้นจะยังประโยชน์ให้สร้างผลตอบแทนในอนาคตต่อไปได้ไม่ใช่การแบกภาระหนี้สินไปตลอดชีวิตแบบนั้นไม่เรียกสินทรัพย์ครับ